สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ทางช่องธรรมดี Channel มีพระคาถาเด็ดมาฝาก เป็นพระคาถาที่ช่วยเสริมในเรื่องค้าขาย ให้ธุรกิจของท่านก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป สามพระคาถาต่อไปนี้ เป็นพระคาถามหาเศรษฐี ใช้สวดเรียกทรัพย์ เรียกลูกค้า เรียกเงินเข้าบ้าน ค้าขายร่ำรวย สวดก่อนออกจากบ้าน หรือสวดก่อนเปิดร้านทุกวัน จะช่วยเสริมให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า พร้อมสำรวมจิตแล้วว่านะโมสามจบไปพร้อมๆกัน ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จัตตาโรสติปัฏฐานา จัตตาโรอิทธิปาทา สัมมาอาชีโว จัตตาโรสติปัฏฐานา จัตตาโรอิทธิปาทา สัมมาอาชีโว จัตตาโรสติปัฏฐานา จัตตาโรอิทธิปาทา สัมมาอาชีโว มณีจินดา ปิยังปัญจทานัง ยะสังทาสา ทาสีโกมัง ปะสันติเสนหัง มาตาปุตตัง วะโอรสัง สัพเพชนา พหูชนา สัพเพปุริสา พหูปริสา สัพเพอิทธี พหูอิทธี สารังเจนัง ภวันตุเม มณีจินดา ปิยังปัญจทานัง ยะสังทาสา ทาสีโกมัง ปะสันติเสนหัง มาตาปุตตัง วะโอรสัง สัพเพชนา พหูชนา สัพเพปุริสา พหูปริสา สัพเพอิทธี พหูอิทธี สารังเจนัง ภวันตุเม มณีจินดา ปิยังปัญจทานัง ยะสังทาสา ทาสีโกมัง ปะสันติเสนหัง มาตาปุตตัง วะโอรสัง สัพเพชนา พหูชนา สัพเพปุริสา พหูปริสา สัพเพอิทธี พหูอิทธี สารังเจนัง ภวันตุเม เวทาสากุ กุสาทาเว ทายะสาตะ ตะสายะทา สาสาทิกุ กุทิสาสา กุตะกุภู ภูกุตะกุ เวทาสากุ กุสาทาเว ทายะสาตะ ตะสายะทา สาสาทิกุ กุทิสาสา กุตะกุภู ภูกุตะกุ เวทาสากุ กุสาทาเว ทายะสาตะ ตะสายะทา สาสาทิกุ กุทิสาสา กุตะกุภู ภูกุตะกุ เมื่อท่านได้สวดหรือได้ฟังสามพระคาถามหาเศรษฐีจนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ท่านได้เป็นเศรษฐีดังชื่อพระคาถามหาเศรษฐีด้วยเทอญ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ไว้พบกันโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ